เราเริ่มต้นด้วยการชี้แจงจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะที่มีการโพสต์รายชื่อสื่อที่เป็นขบวนการในการขายข่าวนะคะโดยโพสต์นี้นี่ยนะคะถูกนําไปกระจายต่อ,ตอแล้วก็เผยแพร่ต่อซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือในสังคมโพสต์นี้เริ่มต้นนะคะจากการที่คุณสรุนีอาชวานันทกุลนําแคปภาพนะคะของกลุ่มลนยหนกลุ่ม ไปโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ mm. แล้วก็มีการเขียนคําอธิบายแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นต่างๆด้วยขณะเดียวกันก็มีเพจของคุณสรยุทธสุทธศนะจินดานําโพสต์ของคุณสรณีเนี่ยไปโพสต์ต่อนะคะ ซึ่งทางฐานเศรษฐกิจได้รับความเสียหายจากเรื่องนี้ขอใช้พื้นที่นี้ในการชี้แจงดังนี้นะคะคุณผู้ชมเนื่องจากบริษัทฐานเศรษฐกิจมัลติมีเดียเนี่ยต้องยืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการแอบอ้างขายข่าวดังกล่าวขอชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อความในกลุ่มรลายพักการเมืองโดยมีบุคคลแอบอ้างชื่อสื่อหลายสำนักรวมถึงฐานเศรษฐกิจซึ่งถือเป็นสื่อในเครือเนชั่น การโพสต์ในครั้งนี้นะคะพูดถึงเรื่องของการนําเสนอการขายข่าวในล,ลนักษณะเหมาจ่ายรายครั้งและรายเดือนและมีการระบุว่าเป็นการดําเนินการโดยไม่มีใบเสร็จรับเงินนะคะฐานเศรษฐกิจมัลติมีเดียขอยืนยันอย่างชัดเจนนะคะว่าฐานเศรษฐกิจนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทําดังกล่าวทั้งทางตรงและทางอ้อมการนําชื่อองค์กรไปแอบอ้างเพื่อสแสวงหาผลประโยชน์ถือเป็นการหลอกลวงสาธารณะ และก่อให้เกิดความเสียหายต่อความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนอย่างร้ายแรงกรณีนนดังกล่าวค่ะเป็นการกระทําของบุคคลที่โพสต์ข้อความแอบอ้างชื่อสื่อ,อต่างๆเพื่อนําไปสแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับทาาเศรษฐกิจหรือสื่อในเครือเนชั่นแต่อย่างใดฐาาเศรษฐกิจค่ะเรามีระบบกองบรรณาธิการและกระบวนการคัดกรองข่าวอย่างเข้มงวดเป็นลําดับขั้นตั้งแต่การพิจารณาประเด็นข่าวแหล่งที่มาความถูกต้องความเป็นประโยชน์สาธารณะ และจริยธรรมวิชาชีพก่อนการเผยแพร่ทุกครั้งจึงเป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งจะสามารถนำข่าวประชาสัมพันธ์หรือเนื้อหาเชิงผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าสู่ระบบการเผยแพร่โดยพลาการสื่อในเครือเนชั่นมีธรรมนูญน,นะคะหรือที่เรียกกันว่าเนชั่นเวเป็นหลักจริยธรรมคนข่าวเครือเนชั่นซึ่งให้พนักงานทุกคนยึดถือและปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางในการทำงานและสร้างบรรทัฐานในการทำงานของนักข่าวในเครือนะคะ ซึ่งถ้าหากว่ามีบุคคลหรือว่าองค์กรใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการรับเงินไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็ตามบริษัทก็จะดําเนินการทางวินัยขั้นสูงสุดโดยไม่ลาเว้นเนื่องจากเป็นการกระทําที่ผิจริยธรรมร้ายแรงและบ่อนทําลายความน่าเชื่อถือของสื่อมวลชนโดยตรงค่ะขณะเดียวกันนะคะกองบรรณาธิการฐานเศรษฐกิจที่นําโดยคุณที่คำพรสีจันบรรณาธิการบริหารของฐานเศรษฐกิจนะคะก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าเราทําตามแล้วก็มีกระบวนการในการคัดกรองข่าวอย่างเข้มงวด ซึ่งในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมฐานเศรษฐกิจนั้นจะดําเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดกับบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลที่นําชื่อองค์กรไปแอบอ้างรวมถึงผู้ที่นําข้อความอันเป็นเท็จไปเผยแพร่หรือส่งต่อโดยไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งเข้าข่ายความผิดตามพระราชบ,บัญญัติว่าด้วยการกระทําความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และกฎหมายที่เกี่ยวข้องอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อองค์กรและสาธารณาชนค่ะ ขอให้พักการเมืองหน่วยงานและประชาชนค่ะใช้ความระมัดระวังในการรับข้อมูลข่าวสารหากพบพฤติการเข้าข่ายการแอบอ้างหรือการเรียกรับผลประโยชน์ในนามสื่อขอให้ตรวจสอบกับต้นสังกัดได้โดยตรงนะคะฐานเศรษฐกิจยืนยันจุดยืนในการดําเนินงานบนหลักความถูกต้อง โปร่งใสเป็นอิสระและยึดมั่นจริยธรรมวิชาชีพสื่ออย่างเคร่งครัดและจะไม่ยอมให้ผู้ใดนำชื่อขององค์กรไปแอบอ้างเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยเด็ดขาดค่ะคุณผู้ชมคะเรามี nation way ซึ่งก็ไม่ใช่เพียงแค่สื่อในฐานเศรษฐกิจเท่านั้นนะ,ะเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูหนังสือเล่มนี้ค่ะเป็นหนังสือที่พนักงานทุกคนในเครือเนชั่นจะได้รับเมื่อเข้ามาทำงาน ในเครือเนชั่นทุกสื่อเลยนะคะทั้งหมดนี่นะคะ <c oughs> เป็นเนชั่นเบเป็นหลักจริยธรรมซึ่งเราถือ <c oughs> แล้วก็ยึดถือเป็นธรรมนูญในการทํางาน <c oughs> มีอยู่หลายหมวดด้วยกันนะคะ <c oughs> คุณผู้ชมคะ <c oughs> แล้วซึ่งแน่นอนว่าดําเนินการมาตั้งแต่ เนชั่นก่อตั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นหมวดที่1บ,บังคับว่าด้วยจริยธรรมของผู้ประกอบการวิชาชีพในสื่อมวลชนนะคะจริยธรรมของสื่อในเครือเนชั่นความรับผิดชอบต่อผู้อ่านผู้ฟังและผู้ชมภาระผูกพันที่มีต่อวิชาชีพสื่อมวลชนและองค์กรนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกหลายหมวดด้วยกันคือเป็นรายละเอียดที่เราได้ยึดถือในการทํางานมาโดยตลอดทั้งนี้ฐานเศรษฐกิจและสื่อในเครเนชั่น ขอยืนยันนะคะว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแอบอ้างในขบวนการขายข่าวค่ะและชัดเจนนะคะเราจากธรรมนูญในส่วนนี้แล้วเนี่ยเราก็มีกระบวนการตรวจสอบการทํางานของพนักงานในเครือเนชัน่นให้เป็นไปตามธรรมนูญอย่างสเสมอแล้วก็มีบทลงโทษอย่างชัดเจนด้วยถูกต้องค่ะ,คะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ